โอ้ งานเข้าแล้วครับงานเข้าป๋าเบือยครับวันนี้ เจ้า แฮม HC 119เนาะ ป๋าเบือย ทำคอนเทนต์ให้เราอีกแล้วป๋าเบือยนี่ มาดู เจ้าตั๊กแตนจะลาก เจ้า HC 119ขึ้นครับ เขาให้บดข้างบนลงไปทำไมข้างล่างเนี่ย <laughs> ป๋าเบือยทำไรป๋าเบือย เงาสแกนิฟายใส่เลย นี่ จานเพียบครับนี่จานเพียบ งานเข้าครับงานเข้าป๋าเบือย ตามาเยอะ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว เอาเดินหน้าเดินหน้า ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด หนุ่มวัยเก๋า ตาไม่ต้องหักพวงมาลัยเยอะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ ขึ้นแบบง่ายๆครับนี่ ดูหลุม อะไรนี่ อะไรอย่างงี้นี่ <laughs> อบต.ยกนิ้วโป้งให้ ดูร่องรอยการจมนี่ ร่องรอยการจม นี่ เวียมันเม่นอบต.จังออยจะรง <laughs> จังออยจะรง เอ๊ะเอาขึ้นแล้วเป็นเรียบร้อยครับ อบต.มาโทษเราเฉย <laughs> เอาขึ้นแล้วครับ JCB อบต.เดี๋ยวนะ ไปไหนเนาะ JCB นี่ รถของอบต.ครับนี่ นี่เจ้าคู่หูเรา รอเลยครับรอเลยนี่ JCB อบต.ทำอะไร อ๋อมา ดันต้นไม้ข้างๆออกครับ เอาขึ้นไปที่เรียบร้อยครับก็ คลิปนี้สั้นๆครับ จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ